คลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะเป็นการสาธิตการใช้งาน Flow pro นะครับตั้งแต่การเตรียมผงกาแฟจนเริ่มสกัดเลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะใช้กาแฟทั้งหมด 18.5 กรัมนะครับแล้วแต่เมล็ดนะครับบางเมล็ดอาจจะใช้ได้ถึง 19 กรัมนะครับ โดยเราจะบดกับไอรีนนะครับ NSE Grinder นะครับใช้เฟือง 7 แฉกของเขานะครับตั้งเบอร์บดไปที่ 11 คลิกนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนการเตรียมผงกาแฟนะครับก็นำ dosing ring มาวางนะครับนำผงกาแฟที่บดเสร็จแล้วนะครับมาใส่ลงในบาสเกตนะครับนำเข็มมาเกลี่ยผงกาแฟนะครับ หลังจากนั้นก็เคาะนิดนึงนะครับให้กาแฟยุบตัวลง นำตัวปรับผิวกาแฟนะครับมาปรับผิวกาแฟให้เรียบเสมอกันนะครับ หลังจากนั้นก็นำ tamper นะครับมา tamp ได้เลย ก็เป็นอันเสร็จการเตรียมผงกาแฟครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็นำ CO2 นะครับมาเสียบเข้ากับตัว Flow pro นะครับตรวจเช็ควาล์วให้เรียบร้อยนะครับนำ portafilter ที่เราเตรียมผงกาแฟมาใส่นะครับหลังจากนั้นก็นำแก้วมาวางนะครับ เปิดฝานะครับแล้วทำการใส่น้ำลงไปให้ถึงระดับขีด1หรือ2ก็ได้นะครับปิดฝานะครับแล้วก็ทำการเปิดจ่ายวาล์ว CO2 นะครับเพื่อสร้างแรงดันนะครับตรงนี้ใครจะ pre-infuse หรือไม่ pre-infuse ก็ได้นะครับ ช็อตก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ หลังจากนั้นก็ทำการ ramp up ขึ้นไปให้ถึง 9 บาร์นะครับตามที่เราตั้งไว้ เมื่อแรงดันถึง 9 บาร์นะครับก็ให้ปิดการจ่ายวาล์ว CO2 ได้เลยนะครับเมื่อได้ช็อตที่เราต้องการนะครับก็ทำการดึงแก้วออกนะครับเมื่อรอจนเป็นฟองอย่างนี้นะครับก็ให้เราคลายแรงดันบนฝาได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ปลดก้าน portafilter ออกมา คุกกี้ก็จะประมาณนี้ครับ